เอาแล้วล่ะครับคุณผู้ชม โดยในวันนี้นะครับผมผมจะมาเกรียนด้วยเยลลี่ยาพิษนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะเกรียนผมหรือผมจะเกรียนเขานะครับผมวันนี้เรามาอินเทรนกันหน่อยเออเออไปเริ่มเกมมานะครับผมเราก็ไปนั่งหาโต๊ะก่อนนะเราต้องนั่งหาคู่ก่อนนะครับเพื่อน
A few minutes later.
ๆโอ้ยรอมานานแล้วไม่เจอสักทีมานี่มานั่งเลย bro เย้มาครับผมเบคอนเยลลี่ยาพิษมาดูกันใครจะได้เลือกก่อนอ่า ให้เราเลือกนะครับผมเลือก อันที่สิบหก โดนฉีดยาพิษแน่ แค่นั้นแหละ อันนี้คือเราต้องหยิบลูกอมที่เราจะกินใช่ไหม อืมผมว่าจากการเดาสมการคลาดเคลื่อนนะมันอาจจะไม่เอาใกล้ตัวมันเว้ย กินแม่มเลย รอดไหม รอดเป็นไงสามสี่ห้าหกสิบสอง อ่าอันนี้ก็สิบหกอ่ะอันนี้เอาเขารอดเขารอดอยู่แล้วเขาไม่โดนผมเอ้ย ต่อมา ผมกินอันข้างๆนี้ไหม กินละอีรอดเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอีกคนก็กินอันนี้โอ้โหกินเฉียดเฉียดเรามากของเราอยู่นู่น คนนี้ก็รอดเลยแต่มันเฉียดเราไงของเราคืออันนี้ใช่ไหมของเราคืออันที่สิบหกไม่ใช่อันนี้นะครับผม เรากินอันที่ใกล้ๆกับเราไหม ลุ้นลุ้นครับลุ้นนี่รอดรอดรอด เอามาดูครับผม ไหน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 เขาจะเลือกอะไรเขาเลือกกินอันข้างๆของผมเว้ย โอ้เขารอดด้วยไงประเด็น อย่างนี้ ผมต้องกินอันนี้ไหมอันนี้แม่งเลยโชว์ไปเลยมาลุ้นจะรอดไหมรอดเป็นไงล่ะมาครับผมนี่ถ้าเขาเลือกอันนี้คือจบ อือลุ้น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  ลุ้นครับลุ้น ชิงกระชองโอ้โหแล้วเขากินอันข้างๆรอดอยู่แล้วเองอ่ะผมว่าอันที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะไม่ก็อันที่ยี่สิบสี่เนี่ยผมต้องเลือกมาดูกันว่าจะรอดไหม รอดอยู่แล้วผมอ่ะไอ้นี่เป็นไง มาดู เรียบร้อยครับผม นี่ตัวแตกไปดิคุณแพทคุณพัทพีเอ็กซ์โดนผมแน่แค่นั้นแหละมาครับผมใส่ candy ลงมาเร็วมาดูกันเราจะได้เลือกใช่ไหม ผมเชื่อว่าในเลขสิบหกเว้ยผมจะเลือกเลขสิบหกใหม่ ปึ๊บ อ่าโอเคโอเคครับผมขอให้เราเลือก candy ที่จะกินอ่าอันนี้ของเขาเขาเลือกอันนู้นส่วนของผม ผมจะกินเน็บยี่สิบสองยี่สิบสองไปอ่ะยังไงก็รอดอยู่ละ เอ๊ะละรอดไงประเด็นมาดูเอ้ยแล้วลุ้นแล้วแล้วเขากินอันนั้นกินอันตรงนั้นด้วยเป็นไง โอ้โหโดน ผมกินเหน็บข้างๆอันที่สิบเจ็ดไปอ่ะ มาดูกันจะรอดไหมอีแล้วก็รอดเหมือนเดิมครับ ดูดูโอ้โหแล้วเขากินอันข้างหน้าเขาข้างหน้าเขาน่าจะรอดอยู่แล้วเพราะเขารู้อันที่สิบแปดไป สิบแปดไป นี่รอดรอดลุ้นลุ้นลุ้นนี่อันนี้ของผมนะขอมาดูกันเขาจะกินไหมเอาเขากินอันข้างหน้าของก่อนว่าเขา save อ่ะอีรอดเว้ยรอดเว้ย รอดเว้ยเฮ้ย มาดูอุ้ยโอ้โหแล้วเขากินอันแถบๆของผมเว้ยแต่รอดโอ้โห งั้นเจออันที่ยี่สิบเอ็ดไปหน่อยเป็นไง รอดอยู่แล้วรอดไหม อีอันอันนี้ไปอันนี้ไปเหลืออันเดียวแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วเขาไม่กินแล้วเขาไม่กิน save save งี้ต้องเจออันที่ยี่สิบ อันที่ยี่สิบต้องรอดรอดอยู่แล้วรอดหรือเปล่ารอดเป็นไงล่ะไอ้น้อง นี่เหลืออันนี้อันเดียวถ้าเขาหยิบกินเรียบร้อยครับ เรียกผมว่าโอ๊กหัน คอหมูย่างเอ้มันง่ายอะไรได้ขนาดนี้วะเฮ้ยเล่นเปล่าเล่นเปล่าไฟใครจะหายมาลุ้นกันเอาไอ้นี่แย่งเว้ยโอ้โหเฉยเลยมาแย่งกันเฉยไม่เป็นไรยังไงเองก็โดนยาพิษฆ่าอยู่แล้วผมว่าอันที่สิบแปดเว้ยเพราะผู้เล่นส่วนใหญ่อะมันจะกินอันข้างหน้าของมันก่อนเพราะว่ามัน มันไอ้นี่ผมว่าเขาน่าจะวางแถวแถบผมนี่แหละสักแถบหนึ่งอ่ะเออ ดังนั้นผมควรกินอันที่สิบเจ็ดเว้ย มาดูกันว่าผมรอดไหมก็รอดอยู่แล้วแค่เกมแรกใครจะไม่รอดอ่ะครับอืม ผมก็กินอันข้างหน้าผมเว้ย อย่างนี้อย่างนี้ต้องโดน โดนรูปคมรูปคมกินของเขาแม่งเลยเป็นไงล่ะรอดด้วยน้อง อันที่ยี่สิบสองไหมอะอันที่ยี่สิบสองมาดูกันจะรอดไหมรอดอยู่แล้วเออเป็นไงล่ะผมนี่มันแบบผมนี่จิตวิทยา ปึ๊บกินไหมกินอันข้างหน้าเลือกอันข้างหน้าเองโอ้โหไม่เลือกเว้ย ไม่เลือกเว้ยเฮ้ย อย่างนี้ต้องเจอ ต้องเจอ อันที่เก้าอันที่เก้าเว้ยอันที่เก้าเว้ยรอดไหมรอดอยู่แล้วรอดเลยกินอันข้างหน้าเองอ่ะกินอันข้างหน้า แค่อันข้างหน้าโอ้ยมันยากอะไรวะเพื่อนเอ้ย อย่างนี้ผมต้องกิน กินอันที่สิบ ปล่อยโล่งปล่อยโล่งจืบ เอ้ย โดนไม่ดีโดนไม่ดี กินอันข้างหน้าโอ้โหไอ อืมทำแม่งทำแม่งละทำแม่งทำแม่งละผมว่าของเขาอะคืออันที่หนึ่งเว้ยดังนั้นผมควรกิน อันที่ห้า ผมรู้อยู่แล้วของเขาอันที่หนึ่งเพราะว่าเขาพยายามทำให้ของผมมันหายใช่ไหมล่ะ เอ้ยลองคิดสภาพดูคุณผู้ชม เรียบร้อยลาก่อน โอ้ยคือมันง่ายอะไรได้ขนาดนี้วะเนี่ย อืมมันก็ง่ายเกินไป คือจากสมการ A B C D E F G ผมว่าเขากินอันข้างหน้าของเขาเว้ยอันที่สิบแปดไม่เคยทำให้ผิดหวัง ฉีดไปเลยครับยาพิษอันที่สิบแปด อย่างนี้ ผมต้องกิน กินของเขาก็เลย ไอ้ละ save คือคนส่วนใหญ่เขาจะไม่กินไอ้นี่เว้ย เออเชื่อผม นี่เขาจะกินละแวกเขาก่อนเดี๋ยวผมจะกินละแวกผมบ้าง ผมว่าประมาณอันกลางๆเนี่ยอันที่สิบห้าไปอันที่สิบห้า ปึ๊บโดนไหมไม่โดนอยู่แล้วเหลือตั้งเยอะมันจะโดนก็พลาดแล้วเพื่อน กินเออหือแล้วเขากินของผม เองกินของข้าเหรอ เขากินของผมว่ะคุณผู้ชมโดนกินคืนของไม่มียาพิษ เออ คุณผู้ชมแล้วไอ้เงินนี่มันเอาไปทำอะไรได้วะเนี่ย ซื้อชีสเลยโอ้เป็น skin เว้ยโอ้นี่เจอชีสไป เดี๋ยวเจอชีสเน่าแน่ผมว่ายังไงเขาก็ฉีดละแวกละแวกเนี้ยละแวกของผมเนี่ยไม่ก็ละแวกของเขา แต่ผมชัวร์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือละแวกของผมเว้ยดังนั้น เขาตาเขากินเว้ยคุณผู้ชม เขากินชีสอันนี้ไม่เป็นไรหรอกไม่มี ไม่มีอยู่แล้ว งั้นผมกินชีสผม ชีสผมไม่เน่าอยู่แล้วเพราะผมทำเองกับมือนี่ไง กินข้างหน้าอุ้ยแล้วเขากินชีสอันข้างหน้าเห็นไหมเห็นไหม นี่ผมว่าโดนละผมว่าโดนละแล้วก็ เขาต้องกินชีสของเขาละเพราะว่าเหลือเหลือชิ้นเดียวถ้าเขาข้องใจหรือขัดใจ ต้องกินชีสของเขาละโอ้โหแต่เขาไม่กินว่ะ เขาเลือกที่จะไม่กินว่ะ งั้น ขอกินชีสผมเองอันที่เก้าไปเลยมาดูกันจะรอดไหมรอดอยู่แล้วโอ้โห so easy bro
What the dog doing?
นี่แล้วเขาก็กินเขาก็รอดอยู่ละเขากินอันนี้รอดรอดแน่ๆ อย่างนี้ต้อง เอออันที่แปดไปเลยแล้วก็ผมมันมีชีสอันเนี้ย ผมว่าเขาจะยัดไหม ผมว่าเขาต้องยัดแน่เลยนะเว้ยผมลองกินโซนนี้ของผมไหม ลองกินโซนของผมดูผมว่าเขาน่าจะยัดเรียบร้อยไม่ต้องกินละ bye bye เรียบร้อย stack เขาหายครับผมสาม stack โดนไปเลยชีสยาพิษไอ้น้อง มา เจออีกคน
What the dog doing?
ครั้งนี้มาเจอชาชาครับชาชา มาเลยไอ้ชาชายัดไปที่สิบเจ็ดเลย เพราะว่าเขาต้องกินละแวกแถวสองเท่าที่ผมอ่านคนที่เขาเล่นมาผมกินอันแรกเลยผมได้อยู่แล้วผมชิวอยู่แล้วไม่โดนแน่นอนปุ๊บนี่ save แต่เขาจะกินอันที่สองไว้แถวสองแถวเนี้ยอ่าแต่เขาไม่กิน อืม ไอ้บ้าแกทำให้ฉันดูแย่นะเว้ยนี่โดนแย่งกินไปดีโดนแย่งกินไปดีรอดอยู่แล้วครับอืม ก็นี่ เขากินเขาก็เฉียดผมไงถ้าเขาเฉียดผมเท่ากับเขาจะกินละ อะชึบ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ชีสชีสเขาต้องกินชีสเขาต้องกินอันนี้แต่เขาไม่กิน เขาเลือกที่จะกินของเขาเว้ยเขาไม่เลือกที่จะกินของผม ดังนั้นเจออันที่สิบเอ็ดไปหน่อย save แล้วก็โอ้โหแล้วเขากิน lollipop ข้างๆชีสเหมือนผมว่าเขาจะกิน lollipop ของเขาให้หมดก่อนว่ะ ดังนั้นผมก็กินชีสของผมให้หมดเหมือนกันแค่นั้นแหละไม่ตายเออ ผมเลือกที่จะกินชีสของผมเลยนะเนี่ย โอ้โหเขาก็กินชีสข้างหน้าเขาเขาก็รอดรอดอยู่แล้ว เออ อย่างนี้ผมก็กินชีสอันที่ห้าของผมไม่ดี มันจะเหลืออะไรก็รอดอยู่แล้วเออ ผมเชื่อใจในชีสตนเองแล้วเขากินอะไรวะน่ะเขากินลูกอมเขาเว้ย ลูกอมเขาก็ safe ผมว่าชีสอะมันต้องอยู่อันที่สิบห้าไหมวะผมควรลงสาม สามเนี่ยคือ easy ดีปี้ นี่รอด เขาเลือกที่จะฉีดของเขาเอ้ยตกใจหมดเลย
What the dog doing?
ไปเลยครับชีสอันที่ ผมว่าเขาฉีดของแถวแถวโซนเนี้ยแต่ผมเลือกอันที่ยี่สิบเพราะผมเชื่อใจอันที่ยี่สิบคนปกติจะไม่เลือกมุมเว้ยเป็นไง เอาไปเลยออเดอร์ โอ้โหแล้วเขาก็กิน lollipop เขารอดไปเองอะ รอดไปเลย อย่างนี้ต้องเจอชีสเลเวลสิบห้ารอดอยู่แล้วรอดไหมรอดไหม โอเคนะครับคุณผู้ชม ก็ ขอหมดเวลาเพียงแค่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ